โอ้นั้นซับมือถูกเกา
ไม่น่าเข้า
คามอ่ะ
หนังเหนียว
วางแน่
อ๋อต้องหั่นด้วย มันใหญ่เนาะ
นั่น
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะคะพี่ไอ้
ทำแกงแกงเห็ดห้า
แกงเห็ดห้า เมื่อกี้เห็นเก็บส้มปล่อยมาด้วย
ใช่
แกงเห็ดห้าใส่ยอดส้มปล่อย
เขามาให้
อ๋อ เอามาให้
เพื่อนบ้านแบ่งมา
อันนี้เขาต้องไปเก็บแถวไหนอ่ะ
อันนี้มันน่าจะออกสวนลำไย
ส่วนลำไย เวลาแกงนี่เขาใส่อะไรบ้างนะคะ
เครื่องปรุงเหรอ
เจ้า เครื่องปรุง
อืม ก็มีกระเทียมกะปิ
กระเทียมกะปิพริก
อืมพริก
ห้า ปลาร้าใส่ไหม
ไม่ใส่มั้ง
พี่แมมใส่ปลาร้าไหม
โอ้
เชฟ เชฟฝั่งนี้บอกว่าไม่ใส่ อ๋อ เขาไม่ชอบกิน
แกงเห็ดห้าพัน ไข่ใส่อย่างนั้น หือ
บ้านป่าหงไม่ใส่
ใส่ ใส่แกงเห็ดห้านะเขาลอง
บ้านป่า ใส่หมดนะ
ถามเขาเลยไข่ไม่ใส่
บ้านหนูยังใส่เลย ยุง <laughs> เกิดการขัดแย้งกันภายในระหว่าง
อืม
สองเชฟสองหมู่บ้านไง บ้านหนึ่งแกงใส่ปลาร้าบ้านหนึ่งไม่ใส่ เถียงกันอยู่
นี่มัน
แล้ววันนี้เราจะใส่ไหม ใส่สิสูตรพี่แมมต้องใส่ พี่พี่อายไปกินได้เลย ใส่ปลาร้าไม่กินเลย
อืม
มันได้กลิ่น ไม่ชอบอยู่แล้วหรือว่ายังไงพี่อาย
ฮะ
ไม่ชอบกินปลาร้า
กินอยู่
กินอยู่
แต่ใส่แกงมันไม่อร่อย
ทำไมกลิ่นมันไม่ใช่ได้กลิ่นล้อใส่ไปแล้วอะ
<laughs> ถ้ามัน ทำน้ำพริก จิ้มอะไรเนี่ยอร่อยอยู่
ก็วิธีการทำแรกๆก็คือต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เห็ดค่อนข้างที่จะดอกใหญ่มากเนาะ มันเวลามันใส่ในหม้อแกงแล้วมันก็ มันไม่สวยอะ แล้วก็มันใหญ่เกินไปไง มันกินไม่นี่
อู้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 
มันกินยาก
อืม
ก็เลยต้องหั่นเป็นชิ้นก่อน ชิ้นนี้ก็ไม่ใช่ชิ้นเล็กนะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ แล้วเนื้อนี่แน่นมาก มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันนี้เราจะทำแกงเห็ดห้าใส่ยอดส้มปล่อย เดี๋ยวรอพี่แมมก่อน
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย นี่
บาย ตามไป
เห็ดห้าเรียบร้อยละ ต่อไปก็ ตั้งเตา
ต่อไปก็ตั้งเตา
วันนี้วันนี้ไม่ได้นี่ใช่ไหมพี่แมมไม่ได้ก่อเตาเตาฟืน
ให้ยุงกัด
วันนี้เผาแก๊สเลย <laughs> ด่วนทุกวัน
โอ้ โอ้ยโอ้ยเจ็บของเขาว่ะ
เท่าแล้ว
ยังไม่เท่าแหน่เพิ่งสามสิบกว่าเอง
นี่พี่กว่าเท่าไหร่
สามสิบแปดเอง
อันนี้โขลกพริกก่อน
พอดีวันนี้ คุณชายเขาบอกไม่ใส่ปลาร้าเขาไม่ชอบกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดการขัดแย้งกัน
ไม่เราก็แกงแบบไม่ใส่ปลาร้าก่อนเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้แล้วก็
อ๋อแยกอย่างน้อยก็ตักให้เขาก่อนเนาะ
ตักให้เขา อันนี้นะพริก ที่นี่คือถ้าทางอีสานถ้าแกงเห็ดนี่เขาจะใส่พริกพริกหนุ่มพริก
อันนี้พริก
อ่าขี้หนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่นี่เขาถ้าเป็นแกงเห็ดตับเต่าเนี่ยเขาจะใส่พริกแห้ง
ค่ะ อืม
แต่จะไม่ใส่เยอะเพราะว่า
ไม่เน้นเผ็ดใช่ไหม
เขา คือเห็ดอะถ้าแกงเผ็ดไปอะมันจะเผ็ดโดดเลยอะ
อืมมันก็ไม่อร่อย
มันไม่อร่อย
มันจะไม่ลำนะถ้าใส่เผ็ดเกินไป
เอาแบบ
เอาแค่พอรู้รสชาติ นี่นะคะโขลกพริกแห้ง พริกแห้งแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นหอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะ เป็นสูตรการแกงเห็ดห้าใส่ยอดส้มป่อยของเมืองเหนือ
หน้าฝนนี้จะโขลก พริกยากหน่อยมัน
มันชื้นไง
มาชื้น อ่า
มันละเอียดยากเนาะใส่เลยนะคะ
พอแล้ว ค่ะ
ใส่ลงไป
เพื่อไม่ให้มันกระเด็นเอากะปิมาใส่เลย
กะปิมา
เออหนูโขลกเลย
อันนี้ก็โขลกละเอียดเลยใช่ไหมพี่แมม
จ้ะ ปลาร้าเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง
<laughs> เดี๋ยวแกงเสร็จก่อน
อันนั้นเมื่อกี้มันจะเป็นกะปิใต้น้องสาวเอามา
อ๋อต้องใส่สองอย่างเหรอ
เขาเอาไว้ตำ เขาเอาไว้ตำน้ำพริกกะปิมันถึงจะอร่อย
อืม
อืม
แล้วอันเนี้ยค่ะ
นี่กะปิบ้านเราธรรมดานี่แหละอ่ะใส่ไปสองอย่าง <laughs> จะได้นัว
ใส่สองสูตรเลยอะ
อืม จะได้นัว
จะได้มีความนัว <laughs> โอ้ยุงเยอะมาก
มันจะมาช่วงหัวค่ำนี่แหละถ้าหายค่ำแล้วมันก็หมด ยุง
หลังจากที่เราตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็ตั้งตั้งหม้อได้เลย ตั้งเตารอให้น้ำเดือดก่อน
ไม่ต้อง
เดือดเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไป มา เดี๋ยวหนูตักใส่กัน อันนี้หลังจากที่เราตั้งเตารอจนน้ำเดือดแล้วนะคะ
เอาที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อน
ตั้งเตาจนน้ำเดือดเสร็จแล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไป โอ้เดือดมาก ใส่ลงไปในหม้อเลย
อย่าลืมน้ำล้างครกด้วยนะ
<laughs> สูตร สูตรนี้ต้องน้ำล้างครก
อันนี้อันนี้ส้มปล่อยยอดส้มปล่อย
<laughs> อ๋อ ยอดส้มปล่อยที่เราไปเก็บมา อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
ตรงหน้า ตรงเนี้ยหลังบ้านตรงเนี้ย
มันจะออกเปรี้ยวๆถ้าทางอีสานเขาจะใส่ใบนะผักติ้วใช่ไหม
ใบผักติ้ว
อ่า
ยุงกัด
ทีนี้จะเป็นส้มปล่อย
ยอดส้มปล่อย
มัดด้วยต่อ
เพิ่มความเปรี้ยวค่ะ อันเนี้ย ผักติ้วก็ส้มเหมือนกัน อันนี้ไว้ใส่ทีหลังเหรอ
นี้ไว้ก่อนใช่เอาเห็ดใส่ก่อน
อ่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่เครื่องแกงแล้วก็ใส่เห็ดเลยค่ะ
ค่ะ
หูเดือดมาก แป๊บเดียวก็สุกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอเดือดอีกทีแล้วเราค่อยใส่ ส้มปล่อย
ส้มปล่อย เดี๋ยวใส่ใส่เห็ดลงไปแล้วก็รอน้ำเดือดอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ยอดส้มปล่อยลงไป
ไม่ไม่ใส่ให้เปรี้ยวๆใช่ไหม
เออ ไม่ใส่เปรี้ยว
ที่นี่เขาจะมีผักไอ ตัวนี้ใช่ไหม ส้มปล่อยแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งใบมะเม่าอ่ะ
ใบมะเม่า
ยอดมันอ่ะเขาจะมาแกงใส่เห็ดมันจะเปรี้ยวๆใช่ไหม
อืม
หมักเม่าอ่ะ
ใบบักเม่า
ใช่ไหม อืมแกงใส่เห็ด
รู้จักอยู่มะเม่าสมัยเด็กนี่เข้าป่าไปหา
แล้วมันจะออกพร้อมกันเลยเวลาหน้าฝนใช่ไหมเห็ดออกใช่ไหมไอ้ต้นมะเม่าก็แทงยอดพอดี
อืม อ๋อเขาเกิดมาคู่กันไง <laughs> จะได้ใส่กัน
ใช่ก็แกงคู่กัน
ใส่คู่กันไปเลย วันนี้ที่ร้านขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
ขายดี ขายดีทุกวัน วันเออ
ขายดีทุกวัน
จะบอกว่าครั้งที่แล้ว เราลงคลิปไว้ตอนที่ทำน้ำเงี้ยวใช่ไหม เราบอกว่าอาทิตย์เนี้ย พี่แมมจะทำน้ำยาปลากะทิ
น้ำยา
เออ น้ำยาขนมจีน น้ำยาปลากะทิ แต่ว่า <laughs> เมื่อคืนหนูทำงานไง กลับมาไม่ทัน กลับมาถึงบ้านก็เก้าโมงสิบโมงแล้วอ่ะ แล้วพี่แมมเขาต้องตั้งเตาแต่เช้าไง เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งเยอะ ส่งไปตั้งสี่สิบห้าสิบบ้านอย่างเงี้ย แล้วมันก็ต้องส่งก่อนเที่ยง เออ ถ้าเกิดว่าตั้งสายกว่านั้นน่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่ได้กิน
ก็ไม่ทัน
มันจะไม่ทัน
ใช่
เพราะว่าเขาส่ง
ต้องส่ง
วันนี้ส่งไกล ส่งถึงแถวเจริญเมืองอ่ะ
ส่งก่อนสิบเอ็ดโมง
อืม ต้องส่งก่อนสิบเอ็ดโมง
วันนี้ก็เป็นส่ง ถ้าบ้านเราไปเจริญเมืองนี้ประมาณสิบโลได้เนาะ
ใช่ ประมาณสิบกิโลค่ะ
ประมาณสิบกิโล เพราะว่าออเดอร์ทางนู้นเยอะ สิบกว่าถุง
อืม
ก็เลยรีบทำแต่เช้าแล้วก็เอาไปส่ง
ก็เลยต้องขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้ทำคลิป เอ่อ น้ำยาขนมจีนปลากะทิอะให้ดู
มีทำอยู่ค่ะเดี๋ยวจะมีทำ
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะ
เพราะว่าเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยเราตำเอง
อืม ตอนนี้นี่ค่ะ
หาอะไรพ่อ
แกงเห็ดของเราก็เดือดได้ที่ละ หลังจากที่เดือดแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่ยอดส้มปล่อยลงไปค่ะ
ค่ะ เราต้องมัดอย่างนี้นะเดี๋ยวมันกระจายแล้วมันหยิบออกยาก
อ๋อ อันนี้คือ
กินลำบาก
คือเราเอาแค่ให้ความเปรี้ยวเฉยๆเสร็จแล้วเราก็ตักออกใช่ไหมคะ
ใช่เรา ใช่ใช่
อืม อู้สีสวยมากเลยอะ
เราให้เดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนมันเลย
น้ำ
ดูสีน้ำเข้มข้นมาก
ใช่
พอแกงแล้วสีน้ำเห็ดมันออกมาเนาะ เห็ดผึ้ง เห็ดห้า หรือว่าเห็ดตับเต่า อันนี้ก็เป็นวิธีการแกงเห็ดตับเต่า หรือว่าเห็ดห้านะคะ เห็ดผึ้งบ้านเราเนี่ยแหละ แกงแบบทางเหนือค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ ใส่อะไรบ้างนะคะพี่แมม
ก็มีพริกกระเทียมหอมแดงกะปิแค่นั้นเอง
พริกกระเทียมหอมแดงกะปิ พริกก็เป็นพริกแห้ง
แล้ว
แล้วก็โขลกเครื่องแกงให้เข้ากันเนาะ
ใช่แล้วก็เนี่ยใบ ค่ะแล้วก็ใส่ใบมะเม่า
ค่ะ
ถ้า บ้านไหนที่หาเอ้ยไม่ใช่ใบ <laughs> ใบส้มป่อย ใบมะเม่าก็ใส่ได้
อ่า ใบมะเม่าหรือว่าใบส้มป่อย
ถ้าเราหาใบมะเม่าไม่ได้ส้มป่อยไม่ได้ก็คือมะขามเปียกเราธรรมดานี่แหละให้มันออกเปรี้ยวๆนิดนึง
ค่ะเพิ่มความเปรี้ยวเพราะว่าแกงเห็ดห้าเนี่ยคือเขาต้องมีเปรี้ยวด้วยใช่ไหมมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆเนาะ
ใช่ เปรี้ยวนิด
มะกรูดกับมะนาวใส่ได้ไหมคะ
ๆได้ค่ะแต่ว่ารสชาติมันจะแป่นๆมันจะไม่อร่อยมันไม่เหมือน
กลิ่นมันจะกลบด้วยไง หนูว่านะ
ใช่มันจะไม่ได้อรรถรสของการแกงเห็ดอ่ะอันนั้นมันต้องเหมาะกับการ
ต้มยำงี้เนาะ
ทำพวกของคาวอ่ะ
อ๋อ
พวกปลาพวกหมูพวกไก่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมมันจะดับกลิ่นคาวอะไรอย่างงี้ได้
ใช่
ถ้าเป็นแกงเห็ดอย่างเงี้ยใส่พวกมะนาวมะกรูดมันก็จะกลบกลิ่นเห็ดไปเลยด้วยเนาะ
ใช่
หนูว่า เมื่อกี้พี่แมมชิมละ ความเปรี้ยวยังไม่พอ <laughs> เราก็เลยจะใส่มะขามเปียกเพิ่มลงไปนิดนึงค่ะ
ส้มป่อยก็เอาไว้ชูรส อย่างหนึ่งแล้วก็ ถ้ามันเปรี้ยวไม่พอเราก็ต้องหาตัวอื่นช่วยด้วย
อืม ต้องใส่ตัวอื่นเพิ่มเอาเนาะ
ค่ะมันรสมันคนละอย่างนะมะขาม มะขามเปียกนี่มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวแบบจี๊ด
อืม เปรี้ยวแน่นๆเลยแหละ <laughs> ส้มป่อยจะเปรี้ยวแบบเบาๆ
ใช่แต่ว่า ส้มป่อยใช่ เดือดอีกทีให้มะขามมันละลายแล้วเดี๋ยวก็ใช้ได้ละ
อ๋อ รอให้น้ำเดือดอีกทีนึงก่อน ให้มะขามเปียกละลาย ไอ้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นสูตรทางเหนือเนี่ยเขาจะใส่ปลาร้าด้วยเนาะ
ใส่แต่อันนี้แฟนไม่กินเดี๋ยวตักให้เขาก่อนเดี๋ยวเราใส่
แต่บังเอิญว่า เถียงกันอยู่เมื่อกี้ พี่อายไม่กินปลาร้าไง ก็เลยจะแกงแบบไม่ใส่ปลาร้าก่อน อันนี้คือใส่กะปิแค่อย่างเดียวนะคะ โขลกในเครื่องแกงอ่ะ ใส่แค่กะปิ
อันนี้จะเป็นปลา
นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ แกงเห็ดตับเต่า เห็ดห้า หรือว่าเห็ดผึ้ง หอม กลิ่นหอมฉุยมาเลย เดี๋ยวชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง
ไม่ต้องเป่า
ร้อน <laughs> ลิ้นพองพอดี แต่กลิ่น กลิ่นยอดส้มป่อยกับกลิ่นมะขามเปียก อร่อย
ยิ้มมาด้วย
นี่ใส่
นี่อีกถ้วยหนึ่ง อันนี้คือสูตรที่ใส่ปลาร้า ลองชิมหน่อยนะว่าความแตกต่างอ่ะ มีปะ
อืมหกห้า
หอมกว่าโน้นอีก <laughs>
คนชอบ
แม่ก็ไม่ได้กินนะ
โอ้ยรสชาติมัน
เดี๋ยวจะแบ่ง
มันนัวกว่านะพี่อ้าย
เดี๋ยวเปิดก่อน
จริงๆ
เดี๋ยวสั่งเดี๋ยวสั่ง
เอ้ยอร่อย
เบอร์ไม่
มาเนี่ย สั่งมาเนี่ย
สั่งบาร์หัวล้านมาแล้ว
อร่อยมันจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดๆแล้วก็จะมีความหอมของเครื่องแกงที่ใส่ลงไปอะค่ะเครื่องแกงแกงเห็ดเนี่ย
ปี ไม่ได้กินนะเบ้ย
แล้วก็มีกลิ่นของส้มป่อยแล้วก็มะขามเปียก
เจ้าประพันธ์เอามาเป็นสองกระสอบ
แต่รสชาติเห็ดก็ยังอยู่นะแต่คือน้ำน้ำน้ำแกงเห็ดอร่อยมาก พี่แมวมันนัวกว่าเยอะเลยนะ
อันนั้นแหละที่อ่านไม่ชอบ
พี่อายเคยกินยัง
เฮ้ย
ชิมดูจริงๆไม่ตายเรากินได้อร่อย
ไม่ตายแต่ไม่ชอบ
มันนัวมากกว่าเอก
ไม่นัว
นัวจริง
โอ้ย
<laughs> ดูสีหน้าเด็ด ดู
ไม่นัวนัวยังไง
มันนัวกว่า
เออ ไม่นัว
โอ้ไม่เชื่อน้อง
เออ
ลำ ใส่ปลาร้าเนี่ยแหละลำแล้ว
ไม่ตายก็ไม่ตายชิมดูนะ
ไม่ตายจริงเปรียบเทียบดูเลย
ก็ไปไหน
คนละอย่างไง ปลาร้ากินอยู่แต่
อันนี้ปลาร้าปิ้งไฟแล้วนะพ่อมันไม่เหม็น
เวลาใส่แกง
มันไม่คาว
หรอก
เวลาใส่แกงมันกลิ่นมันไม่
อันนี้ห่อใบตองปิ้งไฟอย่างดี
ปลาร้านี่เขาปิ้งไฟ
ดอก งัดงัดอะ
<laughs> สาบกะ <laughs> สาบห่า
โอ้ได้เลย
ทำใจทำใจอะ
ดับกลิ่นหน่อย
ดับกิน
ต้องดับกลิ่นด้วยสัก
<laughs> สักเป็กกัน
อ่า
มันจะกินว่าตายนะ
เป็นไง ดูทำหน้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะเนาะพูดถึงอะ
เฮ้ย ล้ำ
ไอ้ใส่เมื่อไหร่จะแต่งงานนะคะ
อย่าไปแซวเขา
อ๋อ คลองคลองโสดอยู่ช่วงนี้
ครองโสด เป็นบ่าวน้อยอยู่
นี่นัวกว่าเนาะ
ผมยังออกเตือเลยถ้าผมออกเยอะๆก่อนจะแต่ง
<laughs> เป็นละอ่อนน้อยอยู่ผมยังไม่ออกทำไมไม่พา
ถ้าเราออยหิวข้าวถ้าเราออย
ไม่พาสาวมาเที่ยวคะไม่พาแฟน
แฟน
อันนี้ผมเรียกกันแน่
มาเที่ยวมั่ง
อ๋อวันนี้วันนี้เขาบอกว่างวันนี้นะ
ทำไมไม่แกงส้มอ่ะ
อ๋อวันนี้
ครับวันนี้เหมาะเลยนะ
พี่เขาไม่ว่าง
เออ
วันก่อนมาแล้วน้องไม่ได้มาเนาะ
เวิร์ดกว่าอร่อยกว่า
มามามาแต่คืนแล้ว
แกงส้มกับซู
อ๋อ
มาแต่ว่าแรง
มันอย่างเดียวกันกับซูชิเนี่ย
เลยไม่ได้ปะกันเลย
ก็แกงส้มแม่จะเอามาแกงส้มนั่นแหละ
แม่เนาะ
ช่วงนี้เขา
ใช่ยัง
กำลังมีความรักค่ะ
กาขาว
อืม
<laughs> อยู่ในช่วง puppy love อะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดเนาะ
อืม
จะมีงานวิวาห์เร็วๆนี้
คนเท่า
อิจฉาคนมีความรัก
คนเท่า
เดี๋ยวน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ เร็วๆไหนก็ไม่รู้เร็วก็
น่าจะมาถึงปี
มาถึงปี
มาถึงปีแล้ว
ภายในปีนี้แหละใช่ไหม
ครับ ฟังข่าวดีแน่
ได้ฟังข่าวดีแน่ ไอ้เสมจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วกะ
อ่ะนี่ครับเบาะพี่น้องนี่เออสุดยอด
<laughs> เปลี่ยนเรื่องแล้ว <laughs> เขินเขินเลย
อือหือ
เหมาะ
มา เฮ็ดห้าบ้านเฮา
คนเหนือเขาห้องเฮ็ดห้า
เฮ็ดห้า
เฮ็ดห้า
คนไทยห้องคน
เห็ดตับเต่า
ตับเต่า
บ้านน้องเขาห้องเห็ดผึ้ง
อีสานเห็ดผึ้งนะ
เห็ดผึ้ง เจ้า
แต่มันราคาแพงนะนี่นะ
แพงกะ
โลหนึ่งประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
โอ
นี่นะ
้
เห็ดเห็ดห้าเนี่ยนะแพง แต่มันดูบางงามเนี่ยแต่มันรสชาติมัน
รสชาติมันดีเนาะ
อืมได้
ส่วนใหญ่มันจะเกิด ตามต้นลำไยนะคะ
ใช่
สวนลำไย
มันมีหลายหลายอย่างที่มันออกออก ชื่นๆอย่างเงี้ย
ตามโคนต้นมันเนี่ยเหรอ
ใช่
อืม
รสชาติจะได้เหมาะ
อร่อยนะ รสชาติเหมาะอยู่อร่อยโอ้แมงเม่าบินลงถ้วยหมดแล้ว
นี่หัวปีเลยนะคนเมืองเขาหัวปีเลยกินกินก้อนเปิ้ลไง หัวปีอ่ะ
ได้กินตอนหัวปีเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เห็ดเห็ดผึ้งเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
อืมอืม กำลังกำลังออกชุดแรกไง
เห็ดห้าเนี่ยเพิ่งจะออกพอดีเนาะ
อืมออกชุดแรกเลยเนี่ย
ราคาก็จะสูงหน่อยแต่พอถ้าเกิดช่วงไหนที่เขาออกเยอะๆราคาก็จะถูกลงมานิดนึง
สูง
แต่คงไม่ถูกมากหรอกมั้งเพราะมันหายาก
ก็ต้อง มาถึง ใช่
เดี๋ยวอันนี้แกงผักหวานมาจากไหนนะถามก่อน แกงผักหวาน
อำเภอ อืมมาจากอำเภอจุน
เนี่ยอำเภอจุนเอามาจากบ้านไหนเมื่อกี้ไปหิ้วมา
บ้านบ้านห้วยยางคาม
ไม่เข้าเรื่องสักทีมาจากบ้านแฟน
<laughs> เอาตรงๆเลยครับ
เอาตรงๆอ่ะถามอยู่หลายรอบอันเนี้ยเขาขับมอไซค์ไปเอามาให้กิน แฟนเขาแกงไว้ให้แฟนพี่เสมแกงไว้ให้ก็เลยตักใส่ถุงแบ่งมาให้กินแกงผักหวานใส่ปลาแห้งเนาะ
ใส่ใส่ปลาแห้งปลาแห้งหัววะ
ค่ะ ปลาแห้งหัววะ
<laughs> แล้วก็มีนั่นอย่างไงวะ
อันไหนมั่งคะ
อืมก็มีเห็ดห้าเนอะ
แกงเห็ดห้า
เห็ดห้า
อันนี้
ต้ม
ต้มยำ
อืม
ต้มใบมะขามอ่อนเหรอต้มส้มปล่อย
หมูหมู
อ๋อหมู ต้มหมูอันนี้เป็นตำไทย อันนั้นเป็นแกงผักของพี่อ้าย
แกง กับผักเสี้ยวผักอะเยาะอะแยะ
ผักเสี้ยว ไม่รู้ผักอะไรมั่งอะเต็ม ผักเยอะมาก
นี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำ น้ำจิ้มแจ่วกับอะไร ของอะไรน้ำจิ้มแจ่ว
ตะกี้กินกับป่านะ
อ๋อเมื่อกี้กินกับปลา
มันก็อ่อนกะ
แกงผักหวานอร่อยไหมคะพี่กอ
อร่อยมาก
อร่อยมากฝีมือใครนะ
ฝีมือสาวข้างบ้าน ข้างบ้านเนี่ย
ฝี ฝีมือหวานใจพี่เสม <laughs> แกงผักหวาน หวานใจ
น้องอะไรนะ
มันก็หวานหวาน
ช้างเอราวัณ
เอ้ยยิ้มไว้หน้าแดงน่ะแซวเปิ้ล
ไอ้นี่ต้องโฆษณากับมันนี่
ต้องโฆษณากับ
แหม ฮะเรียกว่าสมองละลาตัดผมมาใหม่นี่จะใส่กิ้งเลอะหรือเก่ามันวะ
พูดเลยนะบ้านนี่เนาะ
ไม่ได้มีกระตู
อาจจะเจ๋ละ
มันมีสาระหน่อยกับคิงอ่ะ
เหลือมหูขี้หมูแห้งเหรอฮะอันเหลือมหูขี้หมูแห้งนี่น่ะเหมือนหว่า
เดี๋ยวหาไปบ้านกันเลย
หัวหมูมันเตี้ยงไปหลายหัวแล้วลูก
แหมโอ้หาเสียงมันจะหนักอ่ะหัวหมูนะเนี่ยการ
บนบนจะตีครับ
ไม่
หม
บนจะตีครับ
ูเจี๊ยกอะ
อ๋อ
คนละหมูแล้ว
หัวหมูอันจะไปเสียงอย่างมันเนาะหนอ มันว่าเข้าตามตอกออกตามประตูอ่ะถ้าว่าดันออกหน้าต่าง
เสมนี่ต้องเอามาต้องเอามาซ่อมบดก่อนนะฮะว่านะ
ก็มันนี่ แก แก
ผู้ผู้เหลืองกะ
ง่ายกะ
หลานอ้ายปลูกแกนไปเอี้ย แล้วดูสิ
<laughs> ดูแกนหน่อย
มันเหมือนเหมือนไม่อร่อยนะแต่ชิมดู
หวาน
หวานนะคะ แก่นน้อยมากเลยแตงโม
เอาช้อนตักชิมดูก็ได้
อันนี้เลน
เลนมันกะ
เขาคือไม่ได้ปลูก เป็นธุรกิจเหมือนคนอื่นเขาอะ หวานเนาะ
เรื่องสวรรค์นะ
มันไม่ได้แบบ ฉีดยาเหมือนสวนอื่นเขาไม่ได้ใส่ยาอะไรมากอะ
อืม
ไปลองกิน
<laughs> ลูกเล็กแต่หวาน
หวานไปเรื่อย ปลูกแบบธรรมชาติธรรมชาติอะ
อร่อยอยู่
มันล้ำอยู่นะ
มามืดเร็วไปเลยป่ะ ตาเริ่มจะเอาไม้จิ้มฟันคำแล้วนี่ จะหันลุงลุ้นกินเหล้าเมาแล้วอยู่
เมาแต่ลุงลุ้นว่ะ
หนังเฝ้า
เอองงเหมือนกันแหละ เมาเลยนี่อยู่อ่ะ
ตบท้ายด้วยแตงโม
อืม
ลูกจิ๋ว
กินข้าวอิ่มหมดแล้ว
มันหนักเนอะ
กับข้าวนี่จะเกลี้ยงทุกอย่างแล้วเนี่ย
กินได้เองอะ
อร่อยค่ะวันนี้กับข้าวอร่อยจริงๆก็อร่อยทุกมื้อแหละมาที่เนี่ยน้ำหนักขึ้น
เจ๊แสงครับ
<laughs> เพราะว่ากับข้าวเยอะมากตบท้ายด้วย แตงโมปลอดสารอันนี้เป็นรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วไม่ใช่รุ่นลูก <laughs> ลูกเท่านี้เห็นไหม
จิ๋วมาก
ดูกับพี่แมมนี่ลูกเท่านี้แตงโมอ่ะแต่
อันนี้ อันนี้สายพันธุ์ใหม่
แต่รสชาติดีนะรสชาติอร่อยมาก
มาจากประเทศจีน
แต่มันอร่อยนะ
อืมหวาน
อืมหวาน
สำหรับวันนี้กิ่งขวัญแล้วก็พี่ๆทุกคนณบ้านสันซอยสี่ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปถัดไปคลิปนี้กิ่งขวัญแล้วก็พี่ๆทุกคนต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีอะไรนะถ้าแมงมันออกจะพาไปเก็บแมงมันนะ วันนี้ได้มา
นี่ไง
ได้มาหน่อยนึงละ
มันบินมาตอมไฟ
อืม ถ้าเป็นช่วงที่แมงมันออกนะ
ตัวมันเป็นยังไง มันมีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะ
อันนี้ตัวเมียไงตัวเมียกินได้ตัวผู้กินไม่ได้
กินได้ด้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูแม่แมงมันว่าเป็นยังไง อุ้ย
ลิ้นจี่หล่น
ลิ้นจี่ร่วง
ขนาดหมายังเห่าอ่ะ
ตกใจล่ะ
ลิ้นจี่หล่นลูก
มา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 แล้ว ไม่เอา มันมีอ่อนๆ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไปบ้านวันนี้ก็ไม่ได้ไปบ้านอ่ะ
อืม แมลง นี่นะคะกำลัง สอยดอกแครไปใส่แกงส้ม แกงส้มพี่แมมกำลังทำแกงส้ม มองเห็นไหมนะพี่อ้าย <laughs> โอ้ย ได้ทีละดอก ไฟมันไม่สว่างไม่ต้องใส่เยอะก็ได้งั้นนะใส่แค่ พอเป็นพิธี